ฝึกอ่าน สระอ โดยมีตัวงองูหรือแม่กงเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กองอกอง กองอกอง จองอจอง จองอจอง ดองอดอง ดองอดอง ตองอตอง ตองอตอง บองอบอง บองอบอง ปองอปอง ปองอปอง อองออง อองออง ขอองอของ ขอองอของ ฉองอฉอง ฉองอฉอง ถองอถอง ถองอถอง ผองอผอง ผองอผอง ฝองอฝอง ฝองอฝอง สองอสอง สองอสอง หองอหอง หองอหอง คองอคอง คองอคอง งองององ งองององ ชองอชอง ชองอชอง ซองอซอง ซองอซอง ทองอทอง ทองอทอง นองอนอง นองอนอง พองอพอง พองอพอง ฟองอฟอง ฟองอฟอง มองอมอง มองอมอง ยองอยอง ยองอยอง รองอรอง รองอรอง ลองอลอง ลอองอลอง วอองอวอง วอองอวอง ฮอองอฮอง ฮอองอฮอง ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอง กอง จอง จอง ดอง ดอง ตอง ตอง บอง บอง ปอง ปอง ออง ออง ของ ของ ฉอง ฉอง ถอง ถอง ผอง ผอง ฝอง ฝอง สอง สอง หอง หอง คอง คอง งอง งอง ชอง ชอง ซอง ซอง ทอง ทอง นอง นอง พอง พอง ฟอง ฟอง มอง มอง ยอง ยอง รอง รอง ลอง ลอง วอง วอง ฮอง